ครับ สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ สุขใจได้เที่ยว วันนี้พวกเราจะพากันไปเที่ยวภูเก็ตนะครับ
ครับตอนนี้เราถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับนี่ฮะเพิ่งลงจากเครื่องเลย ครับ นี่นะครับรถ ของเราครับที่จะ พาไปเที่ยว ครับ ครับตอนนี้เราจะพามาทานอาหารกันนะครับร้านเฮงเฮงเฮงไปครับ เกลี้ยงทุกอย่างเลยครับไม่รู้ว่าหิว หรืออะไร โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวกันต่อนะครับ
ครับที่แรกของเราก็จะไปเที่ยว
ไปครับเดี๋ยวเราพาไป
ร้านกาแฟบ้านต้นไม้กันนะครับ
ทานกาแฟบ้านต้นไม้นะครับ ก็คือ ร้านกาแฟอยู่บนต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ในกลางป่าปาล์มเลยนะ อุ้ยสูงมาก สูงมากเลย ไปกันเลย โอ้ นี่ฮะต้นไม้กาแฟอยู่บนต้นไม้
เป็นยังไงสูงไหมลูก เงยหน้ามองพ่อบอสิลูก
วิว นี่เราถึงแล้วกาแฟบ้านต้นไม้
ก้าวขึ้นสูงๆลูกก้าวขึ้น
ครับ ดูวิวครับ
วิวและบรรยากาศดีมากๆเลยครับที่นี่แนะนำเลยครับ
วิวสวยมากครับตรงนี้ บรรยากาศดี
สวยไหม
ต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลย โอเคครับเดี๋ยวเราสั่งกาแฟก่อนนะครับ
ฟิน ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ อะไรจิ๊บฟินเวอร์
โอเคค่ะ สวยเลยค่ะ กินได้แล้วลูก
คำข้าวฟินเวอร์ยังไงลูกคำข้าวฟินเวอร์อย่างนี้สิลูก ไม่ให้ความร่วมมือเลย
กินเลยลูกแม่แกะให้
ครับพอทานกาแฟเสร็จเราก็ ไปที่เสม็ดนางชีบูติกเลยครับ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะเสม็ดนางชีบูติก ก็กำลังจะเช็คอิน ค่ะ
ไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ
อ๋อแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยลูก
แล้วไง นี่ครับแล้วเราก็มาถึงกันแล้ว ดูวิวกันเลย เสม็ด แล้วเราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะครับนี่ โอ้ อันนี้เป็นกระจกรอบด้านเลยครับเป็น sea view สวีท sea view สวยครับ ค่ะลูก อันนี้ครับ เป็นห้องแต่งตัว จ้า จ้าลูกนี่เป็นห้องน้ำนะครับเนี่ย โอเค เราไปดูวิว ได้เลย เดี๋ยวพ่อพาท่านผู้ชมมาดูวิวก่อนนะลูก สวยมาก แล้วก็เดินมาทางนี้ได้ด้วย ได้ค่ะโอ้โหนี่ฮะอ่างอาบน้ำ ว้าว อันนี้คืออะไรลูกอ่างอาบน้ำ เดี๋ยวคำข้าวไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำแล้วก็คำข้าวก็มาเล่นที่อ่างนี้ด้วยนะ ว้าว สวยไหมครับท่านผู้ชมนี่โอ้โห นี่นะครับสระน้ำ ดูวิวครับ ว้าว สวยมากเนี่ย วิว
เสม็ดนางชี เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับ
ไปลูกไปลูก
ไปไปโอเคนู่นเด็กอยู่นู่นลูก เด็ก
ติดโครง
ไปด้วยไปด้วย
อุ้ยตอนนี้
อันนี้เด็กอ้วน ไปครับเล่นน้ำกันต่อเลย
เอามุมกว้างก่อนมุมกว้าง เร็วเร็วเร็ว
ครับผมเดี๋ยว เราจะไปกินข้าวเย็นกันค่ะ โอเคไหม ไป ครับแล้วเราก็มาทานข้าวเย็นกันนะครับ
แล้วว่ากินกันหมดนะ
เลย
หนึ่งสองสาม ถึงข้อย
ครับผมก็ ตอนเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ข้างบนกันนะครับ มีคาเฟ่ครับนี่ฮะ ก็จะมีฝนปล่อยๆนะครับวันนี้ ไปครับนี่ขึ้นรถกัน เราต้องขึ้นรถไป ไปข้างบนนู้นนะครับ ครับไป ยาวเลยให้สาวๆขึ้นก่อน โอเค
โอ้อย่างนี้เลยของที่จะพูดอ่ะ ไหนว่าขึ้นไม่เยอะ แบบนี้เลยโอ้
ต้องมืออาชีพจริงว่ะ
เดี๋ยวถ้าแม่มาก็
โอ้
เดี๋ยวถ้าแม่มาก็เอาข้าวให้นั่งได้หรือเปล่าวะ เออ เสียว
ไปครับตอนนี้ก็ รถเรามาส่ง ไว้ตรงนี้นะครับ ต้องเดิน ขึ้นไปครับ นี่ไงเขามีที่นั่งให้ถ่ายรูป
แต่ไม่ถ่ายขึ้นเลยดีกว่าเพราะว่าฝนมันตก
ที่นั่งให้ถ่ายรูป ป้า ฝนตกปล่อยๆ ถึงแล้ว
เดี๋ยว ขอหายใจก่อน
นี่
นี่ไง
ตอนนี้ก็เวลา 6:55 น.บรรยากาศยามเช้านะครับ มีทะเลหมอกด้วยนะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทางนี้ครับ บรรยากาศ บนคาเฟ่ เสม็ดนางชีบูติก โอเค นี่ฮะลูกนก นี่เห็นลูกนกไหมครับ นี่ เพิ่งคลอดมาใหม่ๆครับ ขนยังไม่ขึ้นเลยครับ ครับผม แล้วก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเราไปทานข้าวกันต่อนะครับ ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวนี่กับข้าวเราตอนเช้า
คล้ายๆก๋วยจั๊บ
ของเด็กน้อย ครับผม เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จแล้วก็ไปหาที่เที่ยวกันต่อนะครับ
เราออกเดินทางมาได้สักพักก็เที่ยงพอดีนะครับเราก็มาหาอาหารพื้นบ้านทานกันนะครับ
ขอเช็คหน่อยถ่าย จับกางเกงในใหม่
ทานกันในสวนปาล์มเลยครับ
พวกโรคจิตอะไรเงี้ย คนโรคจิตก็มีนะ
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
บรรยากาศดีมากครับที่นี่อาหารอร่อยเป็นกันเอง นั่งอยู่ในสวนปาล์มเลยครับผม
อร่อยครับ ทั้งหิว ทั้งอร่อย บรรยากาศดีครับนี่ อยู่ริมน้ำ ในป่าปาล์ม
เราจะขี่เลยกันไปไหนก็ไม่รู้อะเราไม่รู้ว่าของเดืออยู่ไหน
<laughs> ตอนแรกจะเลยไปแล้วครับ คิดว่าเฮ้ยร้านอาหารไม่เห็นมีคนเลยนะแต่เขามาทานไปแล้วเมื่อตอนกลางวันไง แต่ตอนนี้มันบ่ายแล้วไง ขายของออนไลน์ยุคนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
ครับทานข้าวกันเสร็จแล้วเราก็กลับที่พักกันนะครับ แล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวทะเลกันครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะที่เรามาวันที่2ป่ะ 2ครับ วันนี้วันที่2แล้วนะครับ ที่เรามาอยู่ภูเก็ตกันครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยว หาดบางเทาครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เขากำลัง ก่อสร้างทะเลเสร็จก็เดี๋ยว ไปทานข้าวกันครับ ที่ร้านตู้กับข้าวครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตู้กับข้าวเลยครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็จะไปร้านตู้กับข้าวกันนะครับ ตอนนี้เด็กหลับอยู่ครับ นี่ฮะ ฝนก็ตกนะครับ ถึงแล้วร้านตู้กับข้าว เข้าทางไหนเอ่ย เดี๋ยวรอคิวครับ
ครับร้านตู้กับข้าวนี่คือดารามาทานกันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า ไปครับ
กับข้าวเรามาแล้วนะครับ กุ้ง โอเคครับ เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะครับ หมดทุกอย่างครับท่านผู้ชม
อร่อยไหมอร่อยดูเอาครับ หมดเกือบทุกอย่างเลย
อร่อยครับ หมดทุกอย่าง นี่ อิ่มมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราตามด้วยของหวานครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเอ๋ <laughs> นะครับ โอเอ๋ว
ทานอาหารเสร็จเราก็ตรงไปที่โรงแรมเดอะซิตเลยครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศ โรงแรม
ทริปนี้มีเซอร์ไพรส์วันครบรอบแต่งงานน้องจิ๊บกับน้องเมย์ด้วยนะครับ
ห้องของน้องจิ๊บนะครับ อุ้ยไหน ว้าว มีเซอร์ไพร
รอบนะ
มีเซอร์ไพรส์ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ ย
สุขสันต์วันครบรอบนะครับ
โอ้ย มาแล้วถ่ายรูปให้ เอ้ยจะถ่ายรูปให้ดูทำไมไม่มีแบบนี้ล่ะ โอ้ยบอยเธอไม่มีอย่างนี้นี่ฉันจะเคืองเธอมากเลยนะ เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่ได้ลูก
เอามาแล้วเอามาแล้ว มา
โอ้เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ
โอ้ย
เออ
น่ารักอ่ะเอามาหนึ่งสองสาม อ่ะ
โอ้ย
แม่ถ่ายได้แม่แม่ค่ะ
ลูกจะรอหายใจแล้วเนี่ย
หนึ่งโหจิ๊บแม่งก็เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
หอมยังหอมยัง
เดี๋ยว ทำรูปหนึ่ง นี่มีการเตรียมไว้ด้วยเหรอตอนไหนวะเนี่ย หนึ่งสองป่ะ หนึ่งสองป่ะ โอ้โห
ลองตลอดเลย
พี่ห้องพี่อ่ะ
แล้วก็ไปดูห้องของผมกันนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันนะครับ
มีเขาเสียบไว้ แม่ไม่รู้หรอ
ไปดูข้างในกันครับผม
อันนี้เอามา มีอะไรล่ะ
ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ได้กลับมาอีกครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิมครับที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมีเยอะกว่านี้แน่เลยพรุ่งนี้นะจ๊ะ เอาไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้ไม่ใช่ 19หนูว่ามีแน่
พี่บอยต้องจัดอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยลูกพี่ไปไหนแล้ววะ
แล้วซ่านี่ครับเดี๋ยวไปดูวิวกันนะครับ ครับวิว ตอนเย็นเรามาเล่นน้ำตรงนี้ครับแต่บรรยากาศดูสิ ฝนตก <laughs> เจอฝนทั้งทริปครับทริปนี้ มาเล่นน้ำนะคะ
ลงอ่างคุกกี้แล้ว
ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับ
ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับวันที่
วันนี้ ฟ้าแจ่มใสนะครับนี่
4ที่เรามาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่โรงแรมเดอะซีคนะครับภูเก็ต วันนี้ฟ้าเปิดนะครับ เมื่อวานนี้เจอฝนทั้งวันเลยครับ วันนี้บรรยากาศดีเพราะว่าจะได้ถ่ายรูปสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับแล้วก็ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทานอาหารกันนะครับที่ห้องอาหาร นี่นะครับบริเวณสระน้ำข้างล่างเดอะเซฟนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกครับพระอาทิตย์ตกตรงนู้นจะสวยมากเลยถ้าฝนไม่ตกนะ พระอาทิตย์ตกนู้น จะสวย วันนี้อากาศเปิดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่ามีตกปล่อยๆอยู่นะฝน โอเคครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะครับที่โรงอาหาร
ตรงนี้เด็ดดีมาก มองตรงนี้เหรอ
ห้องอาหารนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูวิวข้างนอกกันนะ แดดดีครับวันนี้ แดดดีมาก เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกันด้วยนะตอนชายหาด แดดดีครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปทานอาหารกันครับ
18 18
เราไป ทานข้าวกันอีกนะครับเดี๋ยวหาที่เที่ยวกันต่อนะครับ เที่ยวไหนเสือ
หาดป่าตองครับ
แต่ฝนตกลงมาอีกแล้วจะได้เที่ยวอีกไหมเนี่ยครับ แต่อากาศฝั่งนู้นโล่งนะโปร่งนะครับแต่ข้างหลังเนี้ย ตกครับฝน โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูก่อนว่าจะมีตรงไหนเที่ยวได้บ้าง ครับ ให้น้องทำข้าวเล่นทรายก่อนนะครับ นี่นะครับ แม่
เดี๋ยว
ครับผมเรามาหาอาหารกินกันนะครับนี่ฮะ ครับผม เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งกันก่อนนะครับ บรรยากาศ นี่ครับ อันนี้ก็คือหาดป่าตองนะครับ เดี๋ยวเรา มาทานข้าวกันที่นี่นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ขอตัว ไปขึ้นเครื่องบิน ที่สนามนะครับ สนามบินนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าเราจะไปไหนกันต่อ ไปครับผม เจอกันใหม่ครับ
แล้วพบกับพวกเรากันใหม่นะครับ สุขใจได้เที่ยว